สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตามใจหนู
ไปไหน
camping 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 ไอ้
ไปไหน
camping ไอ้ camping
แคมปิ้ง
เอออ่ะ
อ้าว ไปกางเต็นท์ค่ะ เออไปกางเต็นท์
ไปอุทยานเฉลิมพระเกียรติไทยแม่ประจันยางหักปากท่อ
ตามตามไปดูกันนะ
ราชบุรี ไป ลุย
เลย
Let's go เราแวะมาเอาใครกินอะไรเพิ่ม
ข้าวหมูกรอบหมูแดง
กับข้าวหมูแดงนะครับ เพราะว่าเราไปกางเต็นท์เราไม่เคยทำกิน เราซื้อกินอย่างเดียว <laughs> แล้วก็มีขนมหม้อแกงอีกนะครับ นี่ร้านอยู่ตรงหน้าวัดตันทรายนะครับ ร้านนี้ โอเค นี่ของแคมปิ้งเราว่าไง โอเคไหม มาแล้วครับ
อ่า
ไปลุย
ข้าวมาแล้ว
โอ้ถนนเส้นนี้สวยมากครับ เอ่อทางตัดมาจากเพชรบุรีออกมานี่ โอ้ มีเขา ไป ลุยกันต่อ นี่เราเลี้ยวเข้ามาทางกองการแล้วนะครับ นี่คาเฟ่กองการ กำนันเสา ก็ไม่รู้จักละ มีป้ายบอกนี่กองการนะครับ
สองค่ะ
ว้าว นี่กองการมีที่กางเต็นท์เหมือนกันนะ
อาหารอร่อย
อยู่บนอยู่บนเขาเลย
ใช่
เก็บเต็นท์หลังก็เท่าไหร่ตอนนั้นเคยถามหลังละสามร้อยไปลุยกันต่อครับ โอ้ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ยถนนเส้นนี้ก็สวยครับ แปลกครับ วันนี้ คลิปนี้ถ่ายวันที่เท่าไหร่วะเบม เอ่อหก แต่มันจะปล่อยตอนไหนไม่รู้ แต่ว่าฝนตกได้ไงไม่รู้กรมอุตุว่าพยากรณ์ ว่าจะเข้าหน้าหนาว แต่ว่าฝนตกครับ
อ๋อสุดท้ายเนี่ย
เออ
ปลายฝนจะต้นหนาว
อ้าว นี่คือแถวนี้เขาเรียกว่าตากแดดครับ วัดไซงาม โอเค เราก็ตรงไปก่อนนะครับ ไปลุยต่อ เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ โอ้ย อะไรไม่รู้คาบเลยไม่รู้
อืม
ไป เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ รอ ตอนนี้เราอยากจะแวะซื้อลูกชิ้นครับ แต่ไม่มีเลยครับ <laughs> อืม
อันอันนี้หมอกขึ้นตามถนนนะ
หมอกขึ้น หมอกขึ้นจางๆนะ
เออ
โอ้โหหนาวแน่เลยเนี่ย ผมไม่ได้เสื้อกันหนาวมาด้วย
เฮ้ยหมอกใช่ไหมไม่ใช่ไอความร้อนจากถนนนะ
ไม่ใช่ หมอกหมอกหมอก ไป นี่เราเลี้ยวไป แล้วก็ขับไปอีกหน่อยนะครับ นี่ครับ อยู่ไกลๆครับ หมอกยังสวยเลยครับ โอ้ แต่ตอนนี้เราแวะมากิน อะไรก่อน ซื้อของกินก่อนทางเข้านะ
เออ
ชื่อร้านอะไรไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย นี่
นี่ นี่ ครัวบ้านนอกนะครับ รอหน่อยอร่อยแน่ นี่ ไป สั่งส้มตำแล้วก็ส้มตำผักกูดไปนะครับ ไป รอก่อน อ๋อหลังจากที่เรารอกับข้าวได้แล้วครับ ส้มตำผักกูดกับไอ้นั่นร้อยยี่สิบสองอย่าง จำราคาไว้ได้ ตอนนี้เราก็จะมาจ่ายตังค่าอุทยานครับสามคนห้ามเข้าแล้วก็ต้องมีตรวจ มีตรวจอะไรครบก่อนนะครับ โอเคด่านผ่านทางอยู่ตรงนี้ครับ ไป
อ้าวด่านตรวจ
ด่านตรวจนะครับ
ต้องลงไหม
ลง
ทุกคนเลย
ไม่รู้ป่ะ สามคนร้อยแปดสิบบาทครับนี่ มีค่ากางเต็นท์นะครับ ไป เลือกที่กางเต็นท์กัน ลุย ว้าวไม่ต้องห่วง
ตรงนี้เราเคยมานั่งปิกนิกกันแล้ว
นี่ตรงนี้มันเคยนั่งปิกนิก ที่พ่อเคยกางพ่อกางพ่อกางหน้านี่เลยตอนนั้นน่ะเออ
นี่เหรอจะวางข้างหน้าเหรอ
แต่นี่เขาไปกางข้างหลังคิดยังไงไม่รู้พ่อมากางกันวิ่งพ่อกางตรงนี้แหละ ตื่นมาตอนเช้านอนตรงนี้เลยตรงนี้ว่างอยู่นะ อืม แต่เราจะไม่กางครับตรงนี้
ระวังนะ
โอ้ยตรงนี้ก็ว่างอยู่นะ เราก็มากางได้เหมือนกัน แต่เราจะไม่กางเราจะเข้าไปดูข้างในก่อน ถ้าเกิดข้างในไม่ว่างเราก็มาเอาตรงนี้กัน โอเคป่ะเอ็ม โอ้เคทูหลังนี้หลังใจเว้ยสามพันห้า อืม
แล้วหลังเล็กๆเขาเอามาให้หมาแมวเขาเหรอ หลังกระปิดกระปิดอ่ะ
นอนคนเดียว ไปโอ้ยนี่หุบตรงนี้ก็สวย แต่เราจะมาข้างในก่อนไปกุยเข้ามาข้างในกันนะครับตรงน้ำตก แต่ว่าไม่มี สัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ มันเป็นทรายเละๆหยาบๆเลยไม่ค่อยกล้านอนกันครับแล้วก็มีก็มีคนไม่เยอะแต่ข้างบนมันดูโล่งๆดีกว่าครับ นะ
ใช่
น่าจะเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไปด้วยเลยไหม
อืม แต่ถ้าเกิดเราขับไปนอนตรงอ่างน้ำพุร้อนตรงนู้นเราก็ต้องเสียเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง
ใช่
ก็ไม่ไหวอีกแล้วก็เอาตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้แหละ
โอ้แต่ทางนี่ adventure เลยครับ <laughs> เข้ามานี่มันเลยขูดไปหนึ่งที ไปได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับข้างบนนู้นโล่งๆดีดีกว่า ข้างในมันมองอับๆยังไงไม่รู้ ไม่รู้นะแล้วแต่คนชอบเราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้ไม่รู้ขอโทษด้วย เพราะว่าเราเราเอาที่โล่งๆโปร่งๆไปลุยกัน นี่โอ้ ได้แล้วครับรอตรงนี้นะครับ ไปลุยกัน กางเต็นท์ก่อน
น่ารักเราพ่อกางเต็นท์อยู่นะคะ อืม นี่นะคะก็คือกางผ้าใบกันอยู่นะโอ๊ย sorry sorry
รอบเอ็มคุณคุณมาเนี่ยเนี่ย
นี่นะคะ ก็กางเต็นท์ ว้าว
พี่จะเอาสีอะไร
ว้าว วันนี้เรากาง ทุกคนดู ดูวิธีการกางนะ แบบมันง่ายมากนะ
<laughs>
ดูนะ เดี๋ยวรอ
วิธีการนะ
รอดูนะเออ
ระวังเดี๋ยวจะตก
อ่ะ แค่นี้ก็จะเสร็จละ งงปะ โอ้ย สวยมาก
คือเสร็จแล้วนะ <laughs> คือตดยังไม่ทันเหาะเหม็นเลยอะเสร็จแล้ว
เสร็จยัง ตดยังไม่ทานหายเหม็น สวย ทุกคนดู ทุกคน
ผลเลยกลางเสร็จแล้ว
ระหว่างวิวกับเราใครสวยกว่ากัน
เราสี่
สองนะคะ พ่อยิ้มสิ แต่อันนี้สีอะไร สีส้มนะคะ เหมือนกันไหม กลางเหมือนกันเหรอ นี่สัมภาษณ์แม่กำลังทำอะไรอยู่
ต่างเดียวไม่พอนอนเลยก็สามคน
ฮะ
บอกคือกว้างขนาดนี้
ไม่พอ
ไม่พอ โอเค ไม่พอนะคะ เราก็กางอีกเต็นท์ไปเลย
เราต้องการอีกเซนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเอามาแล้ว
นอนคนเดียวก็ได้
อ๋อเบอร์ใหญ่นอนด้วยกันใช่ปะ
เอาแล้ว
ใช่ไงก็กลางไปไง ต้องหันหน้าไปตรงกันนะ โอเค
อุ๊ย สวยจ้า แล้วเราจะเห็นหมากัน สวยมากทุกคน คือถ้ามาก็คือแบบ โอ้ my god สวยแค่นั้นแหละ ไทยแม่ประจันนะคะ เอ่อ อำเภอ อำเภอ เอ้ย ตำบลยางหัก
เสร็จแล้ว
อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็นี่นะคะ ก็คือสวยมากทุกคน
เริ่มทำอะไรต่อ
โอเค
เปิดม่านก่อนนะคะ
ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ จะทำการรับประทานข้าวกันต่อนะคะ
อ่ะ ถือหน่อยค่ะ คนหมุนกล้อง
อ่ะ
<laughs> หมุนหน่อยค่ะ
ถือกล้องก็ต้องถืออีกนะคะ
<laughs> หมุนตามไปเลยนะ
เราจะหมุน โอ โอเคทุกคน แค่นี้นะจ๊ะ
นะคะ
รับประทานข้าวแล้วนะครับเฮ้ย
ระวังนะ เฮ้ย
ไอ้ติ่งนี่
บอกแล้วว่าไม่ใช่หมา
กางเก้าอี้ไหม
แม่เอาไม่ใช่เอานั่นมาก่อนดูเออถุงไหมพ่อมันเป็นผ้าห่มกับผ้าปูรองนอนพ่อ
ใช่หนูบอกแม่แล้วแม่บอกให้เอาเข้ามาก่อน
อืม งั้น power bank ว้าวไม่รู้เรื่องเลยครับ
เรื่อง
ไปกินข้าวดีกว่า ข้าวบรรยากาศ โอ้ กับทะเลหมอกสุดๆครับไปลุยกินข้าวกันดีกว่าอืมนี่ครับ ว้าว กับข้าวนะครับมี ข้าวหมูกรอบว้าวอืมหมูแดง อืม ว้าว
สุดจัด
สุดจัดประหลัดบอครับมาดูวิวครับ โอ้โห
เหมือนตอนเช้าเลยอ่ะ
ละ
อืม
เป็นไง
เดี๋ยวลองชิมนะ
วาบเข้าให้ อืมน้ำลายแตกฟองเลย
อืม อร่อย
อืมอะไรล่ะ
อืม
แพงด้วย มันคือปลาร้า
อือหือ
โอ้หมูกระจก อืมน้ำซุป ว้าวดูดูบรรยากาศสุดจริงๆครับวันนี้อืม มาแล้วครับติ๋งอ้าวติ๋งแล้ว เอ้า ทุกตัว แล้วดูวิวบรรยากาศดิ อืม นี่ครับบรรยากาศตอนคืน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายนอกเต็นท์ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงมั่งแต่ตอนนี้ดู แกะนั่งกินถั่วนั่งกินอะไรอยู่ครับอืมแต่มืดดีครับโอเคเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศในเต็นท์ให้ดู บรรยากาศเงียบมากครับ ลมเย็นตลอด นี่บรรยากาศเต็นท์เรานะครับ ฟ้าว สัมภาษณ์กันครับ นี่หม้อแกงมันกินไม่หมดนะครับ คนนู้นนอนนู่นแล้วเป็นไงครับบรรยากาศ
เย็นมากค่ะ
เย็นยันหีเฮ้ยเย็นยันหี
เย็นยังแข็งอ่ะไม่ใช่เย็นยัง
สุดจัดครับบรรยากาศ ไป
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าร้อน
ตอนแรกคิดว่าร้อนว่ะ
เดี๋ยวใส่ขาสั้น
เฮ้ยแต่วันนี้กับข้าวอร่อยนะกินกันเกลี้ยงเลยไม่มีเหลือ
อร่อย
แล้วก็ซื้อแบบซื้อมาแบบพอดีกินด้วยอ่ะ
ไม่ได้ยัดอะ
ไม่เยอะ อืมเนี่ยไปนั่งชิวๆหน่อยครับ ว้าวเวลาปิดไฟไปหน่อย บรรยากาศดีเลยนะครับเอ้าไปไหนมา
หาที่แปรงฟันมา
<laughs> ลาวนอนหนาวไหม หนาวนะ มืดตื้อๆไม่มีใครเห็นหรอก ไปเยี่ยมมายัง
ไปหาที่แปรงฟันมา
<laughs> โอเค โอ้ยเป๊ม นี่ครับ มากางเต็นท์นะครับ แต่ จะมาเอฟเสื้อผ้าครับ โอ้โห ดูครับ ขอเอฟแม่ค้าได้ป่ะครับ <laughs> โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเหียสั่ง โอ้โห แล้วมันเอาเซรั่มมาทา โอ้ย ไปครับ คืนนี้ พรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นมาดูบรรยากาศยามเช้านะครับ อ่า ฝันดี อืม เช้าแล้วนะครับ ว้าว บรรยากาศเย็นทั้งคืน เออ มีคนบางคนตื่นเช้าครับ ว้าว ว้าว หนาว เป็นไง บรรยากาศ ฮะ ที่รัก บรรยากาศเป็นบ้างครับ
เย็นมาก
<laughs> นอนสบายเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวไปถ่ายดูบรรยากาศข้างนอกกันครับ นี่ถ่ายในเต็นท์นะครับ อืม ไป อืม บรรยากาศช่วงเช้า อืม ตื่นมาสดชื่นครับ โอ้ อืม น้ำสีสวยเลยครับ อืม หมอกจางๆ เราจะดูบรรยากาศเสร็จแล้ว เป็นไง กำลังนั่งคิดอะไรอยู่ครับ หนาว หิว ขนมปังมีเยอะครับ อืม เป็นไง การนอนเมื่อคืนนี้ นอนดิ้นเปล่า แม่ข้างบนเปล่า <laughs> ไป กาแฟกันดีกว่า นี่ กาแฟยามเช้า นี่ทำ music หน่อยนี่ ตื่นมาแดกอย่างเดียว อืม โอ้ยามเช้าบรรยากาศเป็นไง work ไหม นอนไม่หลับกลัวฝนตก อืมบ้านนอกเข้ากรุง นี่เริ่มเก็บกันแล้วนะครับเป็นไงบรรยากาศสรุปกัน เลิศนะฟิล์มว่าไง หนาว
เย็นสบายแล้ว
ธรรมชาติ สบาย ไป โอเคครับทริปนี้ก็ จบครับ กางเต็นท์อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยแม่ประจัน ยางหักปากท่อราชบุรี โอเคครับ บรรยากาศยามเช้านั่งจิบกาแฟ แล้วก็มองวิวโอ้แค่นี้ก็สุดใจครับ ไปครับ บายบาย